ว่ากรีดแทนแฟนคลับ N.Y มากๆเลยนะคะคู่นี้เขาก็มีการโชว์ความมุ้งมิ้งให้ได้ติดตามกันตลอดอย่างล่าสุดก็มีการไปคอมเมนต์นะว่าน้องยายาไปคอมเมนต์ว่าเป็นแฟนพี่รเดดค่ะ<อ>มาดูน้องเหล่านี้กันเลยค่ะใจฟูหลังจากคอมเมนต์ไปนะคะจะบอกว่ามีแฟนๆนเขาฟินกันหนักมากแถมหลายคนยังออกปากแซวว่า มันจะหวานมันจะมุ้งมิ้งเลยกันขนาดนี้นะคะพอดีเมื่อวานเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอกับน้องยาย่าค่ะนะักข่าวก็เลยยื่นไม์สัมภาษณ์คนคลั่งรักคนนี้สักหน่อยว่ามันยังไงซิน้องหนูซึ่งน้องเนี่ยออกอาการเขินหนักมากค่ะแต่ก็ยอมรับว่าปกติในคู่เนี่ยเขาก็มีความมุ้งมิ้งน่ารักกันอยู่แล้วเพราะนอกจากจะมีคําเรียกเฉพาะตัวต่วตางๆยังมีเสียง 2, สองเสียง 3, สามเสียงสี่ คุยกันแบบน่ารักมากๆด้วยนะคะอพอถามถึงเรื่องละครลายกินรีที่ใกล้ลงจอย่า,ยายก็บอกว่าอยากให้ทุกคนติดตามมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นละครแนวที่ไม่เคยแสดงร่วมกับนัเดชมาก่อนอไปฟังเสียงน้องยายาๆก็นเลยค่ะก็เขาเขียนเขาถามไงคะมันเป็นแบบคอมเมนต์แบบคอมเมนต์คำถามว่าแฟนใครครับงัสวยจังหนูก็เลยแค่ตอบคําถามเฉยๆตอบว่าแฟนพิมนเดชติตันพิมเขินนะคะ ปี่รกรอ่ยมัรู้สึกตอนนี้ค่ะใช่ไมกัี่่ว่าอ้นี้ดีไม่ดีนะไม่ค่ะก็ก็แบบต้องทันกันนิดนึงแบบพอแซวมาก็ต้องแบบก็ต้องใช้คตอบไปตรงๆก็แฟนเราเนาะใช่ตื่นเต้นค่ะเป็นเป็นละครที่แบบใช้เวลานานมากๆแต่ว่ามัน พี่ออฟเก่งมากเขาใส่แบบรายละเอียดเยอะมากๆแล้วก็ตอนที่อ่านบทย่ายังต้องแบบพี่พี่ออฟสรุปสรุปใครค่าก็แน่คือมันมันซับซ้อนมากใช่ค่ะมันสนุกมากๆค่ะก็เชื่อว่าคนดูจะต้องลุ้นเหมือนตอนที่เราแค่อ่านบทเราอย่างน้เลยก็น่าจะเป็นละครที่คนรอดูมานานพอสมควรค่ะก็จะได้ชมกันหมดยากไนมคะพี่แบรน์ในเรื่องนี้เป็นงไงบ้างที่ยาอไม่เหมือนเรื่องอื่นที่เคยเล่นกับพี่แบรน์เลยค่ะเป็นเขาเล่น ครเตอร์ที่เขาไม่เคยเล่นมาก่อนค่ะก็ก็ก็ดีค่ะโหดดีค่ะต้องบอกว่าคู่นี้น่ยหวานตั้งแต,แต่วันแรกจนปัจจุบันเลยนะคะคหลายคนก็ลุ้นกันนะหน่ีอยู่เรื่องเนะื<ด>้อหาถามบ่อยมากว่าเมื่อไรจะเกิดการตกแต่งข<ด>ึ้นเลย บอกเลยว่ารอก่อนค่ะยังยังไม่มีความคืบหน้าเลยตอนนี้นะคะแต่อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องรอรุ่นต่อไปอรุ่นต่อไปค่ะแต่อันนี้ไม่ต้องรุ่นไม่ต้องรอแล้วนะคะก็คือไลน์กินเนรีมีให้ได้ชมกันนะคะในวันที่24ตุลาคมนี้ผ่านหน้าจอช่อง3กด33แล้วดูมือถือก่า 3+ นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดและเด็ด